การเจริญสติคือการระลึกรู้สัมผัสแรกของจิต สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่อง การเจริญสติ คือการระลึกรู้ซึ่งสัมผัสแรกของจิต เวลาพูดถึงคำว่าสติ หลายคนอาจเข้าใจว่ายาก ต้องนั่งสมาธิ ต้องกำหนดนู่นนี่ แต่ความจริงแล้ว สติคือความรู้ตัวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ทันทีที่จิตสัมผัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยยังไม่ถูกตีความ ไม่ถูกปรุงแต่งต่อ 1. สัมผัสแรกคืออะไร ลองนึกดูเวลาเราเดินเท้าเปล่า เท้าสัมผัสพื้น สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือ แรงกดที่เท้า ความตึงๆหนักๆที่นั่น นี่คือสัมผัสแรก ถ้าเรารู้ตรงนี้ได้ทันที นั่นคือสติ แต่ถัดมาจิตเราเริ่มแปลความหมาย เช่น พื้นนี้เรียบ พื้นนี้ขรุขระ พื้นนี้ร้อน พื้นนี้เย็น การแปลความหมายแบบนี้เรียกว่าสัญญา และเมื่อสัญญาเข้ามา ความคิดก็จะตามมา เช่น โอ้ย ร้อนจัง อยากหาที่เย็นกว่านี้ หรือ พื้นนี้ไม่สะอาดนะ นี่คือสัมผัสที่สองเป็นต้นไป ซึ่งไม่ใช่สติแล้ว แต่เป็นความคิด 2. หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคือหัดกลับมารู้สัมผัสแรกให้บ่อยๆ ไม่ต้องไปห้ามความคิด แต่เลือกที่จะไม่ตามไปกับมัน รู้แล้ววาง รู้แล้วกลับมาอยู่กับสัมผัสแรก เช่น แรงกด การเคลื่อนไหว ลมกระทบ เสียงกระทบหู ยิ่งเราสะสมการระลึกรู้สัมผัสแรกบ่อยเท่าไหร่ สติก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นเท่านั้น 3. ตัวอย่างประกอบ เวลากินข้าว คำแรกที่ตักเข้าปาก ให้สังเกตการกระทบที่ลิ้น ไม่ต้องรีบคิดว่ารสหวาน เค็ม มัน อร่อยหรือไม่อร่อย แค่รู้สึกว่ามีอาหารกระทบลิ้น นี่คือสติ เวลาหายใจเข้าออก สัมผัสแรกคือความเคลื่อนไหวที่ปลายจมูก หรือที่ท้องพองยุบ แค่รู้เฉยๆ ยังไม่ต้องคิดวิเคราะห์มัน เวลามีเสียงดังขึ้น สัมผัสแรกคือเสียงกระทบหู ส่วนที่คิดว่าเสียงนี้เพราะ ไม่เพราะ น่ารำคาญ หรือชวนฟัง อันนี้คือความคิดแล้วครับ 4. ความเปลี่ยนแปลงของจิตเมื่อฝึกบ่อยๆ ตอนแรกจิตจะไหลไปกับความคิดทันที เราอาจจะรู้สึกว่าอยู่กับสัมผัสแรกได้แค่เสี้ยววินาที แต่ถ้าเราหัดรู้บ่อยๆ จิตจะมีคุณสมบัติดังนี้ 1. จิตนิ่งขึ้น ไม่วุ่นวายตามความคิดได้ง่ายๆ 2. มีช่องว่าง ระหว่างสิ่งที่มากระทบกับการตอบสนอง เราจะเริ่มเห็นว่ามีพื้นที่ให้เลือกจะตามไปคิด หรือจะอยู่กับสติ 3. ปัญญาเกิด เมื่ออยู่กับสัมผัสแรกได้นานๆ เราจะเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความคิดก็แค่เกิดแล้วดับ ไม่ใช่ตัวเรา 5. สรุป ดังนั้น การเจริญสติไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่ต้องไปบังคับให้จิตหยุดคิด แต่ให้ฝึกรู้สัมผัสแรกของจิต ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าขณะเดิน กิน หายใจ หรือฟังเสียง พอเราสะสมการรู้นี้มากเข้า สติจะเพิ่มพลังขึ้นเอง ความคิดยังเกิดอยู่ แต่เราจะไม่จมไปกับมัน ชีวิตจะเบาขึ้น ใจจะสงบขึ้น และนี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเดิน เพื่อไปสู่ความพ้นทุกข์ครับ ขอทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการเจริญสติตามที่พระพุทธเจ้าสอนกันทุกๆท่าน สาธุ